รวมเรื่องที่ควรรู้ในการขอสินเชื่อ เรื่องการดูแล statement ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำเผื่อเป็นประโยชน์ครับ สวัสดีครับ ผมยุทธไฟแนนซ์ไม่เช็คเครดิต ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด ปัจจุบันสำหรับไฟแนนซ์จำนำเล่มส่วนหนึ่งของการพิจารณา statement ก็มีส่วนสำคัญต่อความรวดเร็วในการอนุมัตินะครับ เพราะถ้าฝ่ายพิจารณามองว่าเข้าเงื่อนไขก็สามารถอนุมัติได้ โดยไม่ต้องรอองค์ประกอบอื่นๆ มาร่วมเพิ่มเติมครับ แนะนำดังนี้ครับ หนึ่ง พยายามให้มีรายรับรายจ่ายผ่านบัญชีอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง โดยหลักจะใช้ย้อนหลังประมาณ หก เดือนครับ สอง ให้คู่ค้าหรือผู้ว่าจ้าง พยายามโอนเงินเข้าบัญชีเราโดยตรง เท่าที่พอเป็นไปได้ครับ จะเป็นตัวบ่งบอกอาชีพและความต่อเนื่องของรายได้ที่ชัดเจน สาม นะครับ ข้อนี้สำคัญมากๆ ห้ามใช้บัญชีที่ยื่นขอสินเชื่อโอนเงินหรือรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์นะครับ ไม่ควรที่จะใช้ statement ตัวนี้ในการทำธุรกรรมนะครับ สี่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้เดินบัญชีของตัวเองนะครับ ทางบริษัทดูเจตนาและองค์ประกอบเป็นหลักครับ บางท่านใช้บัญชีภรรยา บัญชีลูก <coughs> รับแทน ก็สามารถยื่นได้เช่นเดียวกันครับ เพราะผู้ประกอบการบางรายก็มีข้อจำกัดการรักษาสิทธิทางด้านภาษีครับ อย่างไรก็ตาม statement ที่กล่าวข้างต้นเป็นเพียงช่องทางหนึ่งที่จะช่วยให้การขอสินเชื่อเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับ คลิปต่อๆไปผมจะมาแนะนำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางท่านอาจจะมองข้าม เมื่อถึงเวลาฉุกเฉินต้องการใช้วงเงินจะได้ทำได้รวดเร็วโดยไม่ติดขัดครับ ฝากกดไลค์กดติดตามหากคลิปพอเป็นประโยชน์ ฝากแชร์ไว้ด้วยนะครับ ยุทธไฟแนนซ์ ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด ยินดีให้คำปรึกษาครับ